ในคลิปนี้นะคะปุ้นจะมาต่อในเรื่องของเนื้อหาของการวางแผนการเงินนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเรารู้ไปแล้วว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงนะคะ เหตุผลที่เราต้องวางแผนการเงินมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการวางแผนการเงินมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องจัดการบ้างนะคะ แล้วก็ stage ของการจัดการเงินเนี่ยเรามีเรื่องอะไรที่ต้องเรียนรู้บ้างนะคะ รวมถึงว่าการเงินเนี่ยมันทำงานยังไงนะคะ เป็นหลักการเข้าใจแบบง่ายๆเนาะ เอ่อให้ทุกคนดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้มันเป็นหลักการการวางแผนการเงินที่เป็นสากลเอามาจากทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ เวลาปุ้นเรียนเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ย จริงๆก็คือเรียนตาม step ของขั้นต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ มาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ stage แรกเนี่ยมันคือ stage ของการการหามาค่ะ คือการหามาให้ได้เงินมาเก็บเป็นเงินก้อนออกมานะคะ หลายคนอาจจะเกิดจากการออม เกิดจากการที่ได้มาเป็นมรดกพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เราจะต้องมีการสร้างความมั่งคั่งตรงนี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ step ถัดมามันคือการปกป้องเงินที่เราอุตส่าห์สร้างมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปุ้นเก็บเงิน เป็นเงินก้อนมาได้ก้อนนึง ปรากฏว่าไม่ได้ทำการปกป้องเงินก้อนนี้ไว้เลย ปรากฏว่าไปขับรถชนประกันอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะ ไปขับรถชนก็ต้องไปชดเชยให้คนอื่นเขาใช่ไหมคะ แบบนี้มันทำให้เงินเก็บที่ปุ้นอุตส่าห์เก็บมาเนี่ยมันหายหวบไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ปุ๊บมันก็ทำให้เราอ่ะเก็บเงินไม่ได้สักทีนะคะ เก็บเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีเหตุอันจำเป็นที่ต้องใช้นะคะ มันทำให้การเงินของเราเนี่ยมันไม่นิ่งเนาะ เครื่องมือหนึ่งก็คือการปกป้องหรือการวางแผนจัดการความเสี่ยงนะคะ จริงๆชอบใช้คำว่าการวางแผนจัดการความเสี่ยงมากกว่านะคะ เพราะว่าเราจะซื้อประกันหรือจะไม่ซื้อประกันเนี่ยมันก็แล้วแต่วิธีการในการบริหารจัดการของแต่ละคนนะคะ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเงินของเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวข้องอยู่บ้างนะคะ ในซีรีส์นี้เนี่ยในคลิปถัดๆไปจะค่อยๆลงลึกไปในทีละหมวดเนาะ แต่อันนี้เป็นภาพกว้างให้ทุกคนมาดูก่อนนะคะ หลังจากเราผ่าน stage นี้ไปแล้วนะคะ เราก็มาค่อยมาในเรื่องของการวางแผนการลงทุน การวางแผนภาษีต่างๆนะคะ การลงทุนเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะลงทุนเพื่อเป้าหมายในการลงทุนอะไร เราลงทุนไปเพื่ออะไรนะคะ เพราะถ้าเกิดเป็นการลงทุนเพื่อที่จะซื้อของเล็กๆน้อยๆอ่ะเก็บเงินซื้อสมมติกระเป๋าอ่ะผู้หญิงอาจจะเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ ผู้ชายอาจจะเป็นแกดเจิตอะไรสักชิ้นหนึ่ง การเก็บเงินพวกนี้มันก็จะมีการวางพอร์ตการลงทุนที่ไม่เหมือนกับการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ คุณยกตัวอย่างแบบนี้นะ รวมถึงถ้าเกิดเราเก็บเงินเพื่อค่าเทอมลูก มันก็จะเป็นการเก็บเงินอีกประเภทหนึ่ง เพราะว่ามันมีกำหนดระยะเวลาตายตัวว่าลูกหกขวบต้องเรียนปหนึ่งนะ พอบอกว่าเฮ้ยปีนั้นการลงทุนไม่ดี ลูกเรียนปหนึ่งเจ็ดขวบได้ไหมลูก มันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น stage ของการวางแผนการลงทุน ซึ่งมันเป็นหมวดที่ใหญ่มากสำหรับใครหลายๆท่านนะคะ แล้วถัดมาหลังจากที่เราสร้างความมั่งคั่ง เราปกป้องมันแล้ว เราลงทุนให้มันงอกเงยแล้ว ก็จะเป็น stage ของการส่งต่อค่ะ คือเราส่งต่อสิ่งต่างๆที่เราอุตส่าห์หามาได้ให้กับคนข้างหลังคนรอบข้าง โดยที่ stage เนี้ยเอาจริงๆด้วยสังคมที่เป็นสังคมเดี่ยว มันอาจจะมีในบางคนหรือว่าไม่มีในบางคนก็ได้ แต่ว่าสมมติว่าเราไม่มีภาระเลยนะคะ ยังไงยังไงเราก็ต้องวางแผนจัดการมันประมาณนึงว่าโอเคแล้วค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้ายของชีวิตเราจะเอายังไง เราจะเอายังไงกับร่างกายเรา เราจะบริจาคไหม หรือเราจะทำยังไงกับมันนะคะ เพราะว่าระหว่างทางที่เราใช้ชีวิตเนี่ยคือเราสะสมเงินสะสมความมั่งคั่งของเรามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของพีระมิดทางการเงินที่หลายๆคนชอบใช้ในการเอามาอธิบายเรื่องราวต่างๆของการวางแผนการเงิน มันเหมือนเราค่อยๆสร้างพีระมิดขึ้นมาโดยเราเริ่มต้นจากฐานล่างตรงนี้ก่อน Cash flow management คือการบริหารเงินรับจ่ายอะค่ะ คือถ้าเรารับหักจ่ายแล้วมีเหลือเนี่ยแสดงว่าเอ้ยเราเริ่มผ่านใน stage แรกแล้ว เราเริ่มมีเงินออมเป็นของตัวเองแล้วแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆขึ้นมาใน step ถัดไป เช่นการปกป้องความเสี่ยง การลงทุน การลงทุนมันก็อาจจะแบ่งอีกว่าเป็นสั้นกลางยาว หรือว่าความสำคัญของเป้าหมายเป็นแบบไหนนะคะ และ stage ถัดมาก็คือเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่งนั่นเอง โดยที่ภาษีเนี่ยจริงๆมันก็เกี่ยวข้องกับการเงินของเราในทุกๆ stage แหละ แต่มันก็จะเริ่มมีความสำคัญมากขึ้น เมื่อเรามีความมั่งคั่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะเราสามารถใช้ภาษีเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้การเงินของเราแข็งแรงมากขึ้นได้ด้วยนะคะ คราวนี้อันนี้เป็น stage ที่ปุ้นชอบใช้กับตัวเองว่าโอเคงั้นเรากำลังอยู่ใน phase ไหนอยู่ อันนี้อาจจะแบบเอ่อไม่ได้เหมือนตำราที่ทุกท่านเคยอ่านนะคะปุ้นจะแบ่ง stage เป็นสาม phase แบบนี้นะคะว่าเฮ้ยเราอยู่ stage ไหนการเงินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะคือการเงินส่วนบุคคลมันเป็นการเงินเฉพาะของบุคคลนั้นๆจริงๆมันเลยทำให้เราต้องรู้ตัวเราเองดีที่สุดเรามีที่ปรึกษาได้แต่ว่าเราจะต้องรู้จักตัวเองด้วยนะคะ stage แรกคือ stage basic ค่ะ คือ stage พื้นฐาน stage พื้นฐานนี้คือ stage ที่หนึ่งอย่างน้อยเราต้องหมดหนี้บริโภคแล้วหนี้บริโภคเช่นหนี้ที่เราแบบผ่อนซื้อข้าวของเอาไว้กินใช้หมดไปเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้เป็นบ้านเป็นรถที่เป็นสินทรัพย์อะไรกลับมาให้เราเนาะแต่มันคือการกินใช้หมดไปจริงๆอ่ะอันเนี้ย basic เนี่ยเราต้องก้าวผ่านขั้นนี้ให้ได้ก่อนนะคะเราจะต้องมีรายได้ให้มากกว่ารายจ่ายก่อนเราสามารถควบคุมพฤติกรรมในการใช้จ่ายของตัวเองเราเริ่มมีเงินออมให้ได้นี่สำคัญมากนะคะ stage นี้คือ stage ของการมีเงินออมก้อนแรกให้ได้ใครที่ยังอยู่ใน stage นี้อยู่นะคะคุณเป็นกำลังใจให้นะคะเอ่อต่อสู้ค่อยๆผ่านตัวเองไปให้ได้เนาะ โดยที่ถ้าเกิดเราอยู่ level basic แล้วเราอยากจะมาอยู่ในเฟสของการสะสมความมั่งคั่งเนี่ย มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ ปุ้นชอบใช้เงื่อนไขอยู่ที่อย่างน้อยๆเราควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอเอาไว้เราคุยกันในเรื่องนี้ในคลิปถัดๆไปนะคะ แต่เราต้องมีเงินสำรองให้กับตัวเองเพียงพอประมาณหนึ่งเพื่อรองรับกับสิ่งที่ไม่คาดคิดต่างๆนะคะ เราควรจะเริ่มนึกถึงแผนการโอนความเสี่ยง มีการทำประกันโอนย้ายความเสี่ยงนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้สมมติว่าปุ้นเริ่มเก็บเงินออมมาได้ก้อนแรก หนึ่งพัน บาท ปรากฏ เอ่อ ไม่ได้ทำการโอนย้ายความเสี่ยงอะไรใดๆนะคะ หรือไม่ได้จัดการวางแผนใดๆอย่างเงี้ย แล้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา คราวนี้มันกลายเป็นว่าปุ้นอาจจะมีหนี้ก้อนโตนะคะ ในการไปรักษาพยาบาลตัวเอง ต้องมานั่งดูอีกทีว่าตกลงเราจะเลือกใช้สวัสดิการรูปแบบไหน เราจะโอนย้ายความเสี่ยงยังไงนะคะ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นประกันเอกชนก็ได้นะคะ แต่เราใช้ประกันสังคมไหม ใช้สิทธิสวัสดิการ เอ่อ ของภาครัฐไหม เราต้องมาวางแผนเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีแผนสำหรับการเก็บออมเพื่อการเกษียณ เราถึงจะเข้าสู่เฟสของการสะสมค่ะ คือเรามีแผนเฉยๆนะ ไม่ได้หมายความว่าเรามีแล้วนะ คือเราแต่เรามีการวางแผนเอาไว้ แค่เราวางแผนเอาไว้เนี่ย มันก็แบบมีโอกาสสำเร็จไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ เสร็จปุ๊บเราเข้าสู่เฟสของการสะสมใช่ไหม พอเราเข้าสู่เฟสของการสะสมเนี่ย เฟสเนี้ยใช้เวลานาน เป็นเฟสที่คนส่วนใหญ่อยู่ในเฟสนี้แหละ คือการที่เราทยอยออมเงินไปเรื่อยๆ ทยอยเก็บเงินไปเรื่อยๆ แต่ว่าชีวิตเราเนี่ยก็จะต้องพร้อมเจอความเสี่ยงแล้วนะ คือเหมือนแบบเรามีแผนจัดการความเสี่ยงข้อตรงเนี้ย คือเรามีแผนรองรับในชีวิตแล้วประมาณนึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เราจะทำยังไง เวลาวางแผนชีวิตเนี่ยคือเราต้องแพลนสำหรับเหตุการณ์ที่มันเลวเลวร้ายมากๆนะคะ เราจะได้สามารถเตรียมรับมือได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะทำยังไงกับมันเนาะ พอเข้าสู่เฟสของการสะสมเนี่ย คราวนี้เป็นเฟสที่ยาวนานมากจริงๆว่าโอเคเราค่อยๆออมเงินไปเรื่อยๆ เก็บเงินให้ลูกเรียนนะคะ หรือว่าแบบเก็บเงินเพื่อวางแผนเกษียณจัดการการเกษียณของตัวเอง เฟสเนี้ยใช้เวลาเยอะนะคะ แผนการเงินที่ต้องมีจะต้องเป็นแผนการเงินที่ชัดเจนนะคะ ต่อยอดรายได้ เช่นบางคนอาจจะอยู่ในเฟสนี้ ก็เป็นช่วงของการสะสมใช่ไหม ก็อาจจะหารายได้เพิ่ม มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติม ก็สร้างกันในช่วงเฟสนี้แหละนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปถึงเป้าหมายของการเงินของแต่ละคน คือการไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คำนี้หลายคนได้ยินนะคะ อาจจะ เอ่อ ได้ยินในวงการไหนก็แล้วแต่ อิสรภาพทางการเงินมันคือการที่เรามีรายได้จากทรัพย์สินเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของตัวเองค่ะ อ่ะทีนี้คือ stage ของ freedom ปุ้นเชื่อว่าเป้าหมายของหลายๆคนมันคือเรื่องนี้เนาะส่วนตัวเป็นเรื่องนี้เหมือนกันนะคือเราอยากมี freedom ในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ phase นี้คือ phase ที่หลายๆคนอยากไปนะคะพอเราอยู่ใน phase นี้ปุ๊บจริงๆเราก็ยังคงต้องจัดการเงินอยู่ดีนะเราจะส่งต่อความมั่งคั่งที่เราสะสมมายังไงเรามีแผนจัดการทรัพย์สินต่างๆอย่างไรใน phase นี้มีความสำคัญมากขึ้นไม่ใช่ว่า phase อื่นๆไม่ได้ทำนะแต่ว่า phase นี้มันจะมีน้ำหนักเยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินสาม phase ที่ปุ้นชอบแบ่งว่าเออเรากำลังตกอยู่ในหลุมตรงไหนอยู่นะคะเรากำลังอยู่ในสถานะ phase อยู่ตรงไหน stage ที่เราอยู่เนี่ยมันคือ stage ไหนกันแน่นะคะก็ค่อยๆเอ่อ เหมือนหาตัวเองแล้วกันเนาะใครที่ยังอยู่ใน basic นะคะเริ่มต้นอันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะมันอยู่ที่การควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่ายดูแลเรื่องของการเงินของเราจริงๆนะคะส่วนใครที่กำลังสะสมอยู่นะคะตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งมาราธอนอยู่นะคะ stage นี้ยาวนานมากๆเพื่อไปถึง freedom ของหรืออิสรภาพทางการเงินนั่นเองเนาะ คราวนี้อยากชวนทุกคนมาออกแบบค่ะว่าแล้วเส้นชีวิตของของเราในการจัดการเงินเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะใช้คำว่าเส้นชีวิตแล้วเป็นกล่องๆอาจจะดูมึนเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างของของตัวเองขึ้นมาให้ดูก็ได้นะคะอย่างปัจจุบันเราอาจจะอายุเท่านี้อ่ะสามสิบเอ็ดนะคะเราไม่ได้มีถ้าเป็นเส้นข้างล่างสมมติว่าบางคนอาจจะอยู่เฟสข้างล่างก็ได้นะคะข้างล่างอาจจะเป็นลูกเราข้างบนอาจจะเป็นพ่อแม่เราแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าปุ้นไม่ได้มีเส้นข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อปุ้นก็ไม่ได้ก็เลยเว้นเส้นข้างล่างไว้นะคะแต่ปุ้นเนี่ยจะมีเส้นข้างบนสองเส้น เส้นข้างบนสองเส้นหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องดูแลแบบนี้เป็นต้นเราก็สามารถวางเฟสได้ว่าโอเคเราอายุสามสิบเอ็ดปัจจุบันพ่อแม่อายุหกสิบสี่เราคาดการณ์ว่าพ่อกับแม่เนี่ยน่าจะใช้เงินเยอะๆอะค่ะในช่วงสักประมาณอายุแถวๆนี้กลางๆนี่คือสามสิบหกคือคาดการณ์อายุอาจจะแบบร้อยปีเนาะคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ถึงร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามสิบหกปีเฟสนับจากนี้นะคะสามสิบหกบวกหกสิบสี่ก็ได้ร้อยปีพอดีนะคะเพิ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่แถวๆนี้ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยอีกแถวๆเนี้ยอีกสักยี่สิบ สิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยมีโอกาสแล้วที่เราจะเสียเงินก้อนใหญ่เป็นการรักษาพยาบาลคุณพ่อคุณแม่คราวนี้เราก็ต้องเก็บเงินก่อนตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นนะคะ แต่ตัวเราเองก็ต้องเกษียณเหมือนกันถ้าตัวเราเองต้องเกษียณเนี่ยตอนเกษียณหกสิบเราจะเก็บเงินสำหรับหกสิบตรงนี้ยังไงนะคะคือเหมือนเราค่อยๆเขียนไทม์ไลน์ออกมาว่าเส้นชีวิตของเราเป็นแบบไหนคาดการณ์ว่าตัวเองเนี่ยจะอายุขัยประมาณเท่าไหร่อะสมมติว่าร้อยปีเหมือนกันมีช่วงในการใช้เงินตรงนี้สี่สิบปีน่าจะโดนค่ารักษาพยาบาลใหญ่ๆสักก้อนนึงอะแถวๆนี้นี่คือตัวอย่างเฉยๆนะคะในการเขียนว่าโอเคเส้นชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะ คราวนี้มาที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ เอ่อ เพื่อเข้าใจเงินนะคะ how money work นะคะ เรื่องนี้นี่คือเรื่องที่ทุกคนควรจะเข้าใจคือเรื่องของค่าเงินตามเวลา ปุ้นยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้ปุ้นหยิบแบงค์หนึ่งร้อยดอลลาร์มาให้ทุกคน ปุ้นบอกว่าทุกคนคะ ปุ้นจะให้ทุกคนวันนี้เลย กับ กับ ปุ้นจะให้คนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า หนึ่งร้อยดอลลาร์เหมือนกัน ทุกคนจะเอาอันไหนคะ ปุ้นเชื่อว่าทุกคนน่ะจะเลือกเอาวันนี้ ถูกไหม เพราะว่าจะรอทำไมในเมื่อมันก็ได้ร้อยดอลลาร์เหมือนกัน นั่นหมายความว่าเงินในอนาคตเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าเงินปัจจุบัน เพราะเงินปัจจุบันเนี่ยมันเท่ากับว่าเราได้เอาไปบริโภคได้เลย ไม่ต้องนับว่าเราไปลงทุนแล้วได้เงินงอกเงยนะ เอาแค่ว่าเรามีเงินปัจจุบันแล้วเราเอาไปใช้จ่ายได้เลย มันทำให้เราอ่ะมันเหมือนมีความสุขมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเงินในปัจจุบันเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเงินในอนาคต หรือพูดอีกคำหนึ่งก็คือว่าเงินในอนาคตมันค่อยๆด้อยค่า ลงไปนะคะ เงินในอนาเงินเราวันนี้มันจะค่อยๆด้อยค่าลงไปในอนาคต พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันเลยทำให้เราไม่สามารถเก็บเงินในรูปของเงินสดแบบนี้ได้ เพราะว่าเท่ากับว่าร้อยบาทร้อยดอลวันนี้มันจะไม่เท่ากับร้อยบาทร้อยดอลในอนาคตนะคะ เพราะว่าในอนาคตมันจะมีค่าลดลงนั่นเองเนาะ พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บอะ เราเลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินอะมาลงทุนนะคะ แล้วพอลงทุนเนี่ยมันมีเรื่องที่เราจำเป็นต้องเข้าใจอยู่สามเรื่อง หนึ่งค่ะ มันเป็นสามทหารเสือเลยนะ คือถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนมากขึ้นให้เงินมันโตขึ้น อยากให้เงินมันโตขึ้นอ่ะ เราจะต้องขยับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะ มันเป็นสามทหารเสือในการเงินเลย หนึ่งคือเงินลงทุนในปัจจุบัน แน่นอนคนที่มีเงินเยอะกว่าในปัจจุบันมีแต้มต่อในชีวิตมากกว่า สองคืออัตราผลตอบแทนค่ะที่เราทำได้ และสามคือเวลา มันมีฟันเฟืองอยู่แค่สามเรื่องนี้แหละ เวลาพูดถึงเรื่องเงินนะ ปุ้นพาไปดูพลังทีละอัน มันคือพลังที่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน พลังของเวลานะคะ อันนี้คือพลังของเวลา เงินหนึ่งล้านบาทจะโตเป็นเท่าไหร่ในระยะเวลาที่ต่างกัน จะเห็นว่าทุกอย่างฟิกไว้เท่ากันนะ เงินหนึ่งล้านก็เท่ากัน อัตราผลตอบแทนก็เท่ากันนะคะ เงินหนึ่งล้านบาทจะโตเป็นหนึ่งล้านกับอีกหนึ่งแสนบาทในหนึ่งปี มันก็ดูแบบไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แต่ดูที่สี่สิบปีสิ เงินหนึ่งล้านบาทมันโตไปเป็นแบบสี่สิบห้าล้านบาท นี่คือพลังของเวลา หรือที่เขาเรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นแหละ คือเวลามันทบไปเรื่อยๆ มันยิ่งยาวนานเท่าไหร่ มันก็ทำให้เงินของเรามันงอกเงยมากขึ้นเท่านั้น เหมือนเราปลูกต้นไม้นะคะ ยิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ ต้นไม้มันก็จะยิ่งเติบใหญ่ได้มากขึ้นเท่านั้น ไอเดียเดียวกันเลยค่ะ พลังของเวลามันเลยยังไม่จบนะคะ คนที่อายุน้อยๆเนี่ยมีพลังนี้อยู่กับตัวนะคะ แต่พลังของเวลาเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากในคนอายุมากๆนะคะ คนที่อายุเยอะๆ คือเราใช้พลังของเวลาล่วงเลยมาเยอะแล้วนะคะ พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ คนอายุน้อยๆเนี่ยลองดูนะคะ ถ้าอยากมีเงินสิบล้าน ตอนอายุหกสิบต้องออมเท่าไหร่ ถ้าปัจจุบันเราอายุยี่สิบนะ เราออมเงินแค่เดือนละ สามพัน บนอัตราผลตอบแทนเท่ากันหมดเลยนะทุกคน แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป้าหมายสิบล้าน เราจะมีเงินสิบล้านเลยตอนอายุหกสิบนะคะ เดือนละ สามพัน โดยที่เป็นเงินเราจริงๆที่เราออมแค่ล้านห้าเองนะ แต่เป็นเงินที่เป็นผลตอบแทนที่มันทบไปอ่ะจากเวลาจากพลังของเวลาแค่ประมาณอยู่แบบแปดล้านสี่ นี่คือพลังของเวลา ในทางกลับกันเป็นไม้กระดก คนอายุห้าสิบห้า ถ้าอยากมีเงินสิบล้าน ต้องออมเดือนละเดือนละนะคะ สี่แสนสี่ บนผลตอบแทนเท่ากันเลย ในระยะเวลาห้าปี ก็จะมีเงินสิบล้านเหมือนกันค่ะ แต่เงินสิบล้านเนี้ยเป็นเงินต้นน่ะ แปดล้านห้าแล้วนะ แต่เป็นดอกเบี้ย หรือเป็นผลตอบแทนนะคะ ล้านสี่ เห็นตัวเลขไหมคะ มันไขว้กลับด้านกันแบบนี้เลยนะ เห็นปะ ใกล้เคียงกันเลยนะ นี่คือพลังของเวลา เพราะฉะนั้นคนที่อายุน้อย คุณมีพลังนี้อยู่กับตัว แต่พลังเนี้ยค่อยๆหมดไปในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมเนาะ คราวนี้มาเรื่องของพลังของผลตอบแทนกันบ้าง ทุกอย่างฟิกเหมือนกันหมดนะคะ มีเงินหนึ่งล้าน ระยะเวลาให้ยาวๆเลย สี่สิบ ปี เห็นไหม แต่ต่างกันที่ผลตอบแทนนะคะ อันนึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนึง สาม ห้า แปด สิบ สิบห้า นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แช่ไว้ สี่สิบ ปี โตขึ้นมาเป็นเงิน ล้านกับอีก สี่แสน บาทค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบ ปี ได้เงินมา สี่แสนแปดหมื่น บาท แต่ถ้าเราสมมุติทำได้ไม่ต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันดูยากไป มันต้องใช้ความรู้เยอะ จริงๆมีคนทำได้ แต่ว่าใช้ความรู้เยอะนะคะ สมมุติว่า แปดเปอร์เซ็นต์ พอ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ เงิน หนึ่ง ล้านเนี่ย มันจะโตเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้าน โดยเป็นเงินต้นที่ หนึ่ง ล้าน และเป็นผลตอบแทนอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท ใน สี่สิบ ปีนะคะ นี่คือเราปลูกต้นไม้ใช้เวลา สี่สิบ ปีนะ มันจะโตแบบนี้นะคะ นี่คือพลังของผลตอบแทนที่ต่างกัน คราวนี้พลังของเงินทุนทำไมเอาเรื่องนี้เข้ามานะคะโหไม่แบบว่ามันก็มันเป็นเรื่องที่ซิมเพิลมากเลยนะ ก็มีเงินมากกว่าก็โตมากกว่าหรือเปล่า จริงๆคืออยากให้ดูว่าตัวเลขเนี่ยมันหลอกเราทำให้เราพลาดไปได้เหมือนกันนะคะ คนนี้มีเงินต้น หนึ่งแสน ลงทุนเก่งมากเลยนะ บวก ยี่สิบ ผลตอบแทนสมมติเขาปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วเขาบอกว่าอุ๊ยฉันได้ผลตอบแทน เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ย เงินต้น หนึ่งแสน ได้ผลตอบแทน เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ เราก็รู้สึกมันก็โอเคอะ เจ็ดหมื่นสองพัน แต่ถ้าเกิดมีคนมาโชว์พอร์ตนะคะ เคยเคยดูไหมคะ คอนเทนต์อวดพอร์ตอะ ถ้ามีคนมาโชว์พอร์ต ได้ผลตอบแทน สิบสี่ ล้าน โห มันดูเยอะมากเลยนะ แต่จริงๆอะ มันคือผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แค่เงินต้นเขาอะ ยี่สิบ ล้านไง คือเงินต้นเขาใหญ่อะค่ะ มันก็ทำให้ผลตอบแทนขยับนิดนึง มันก็เป็นเงินล้าน เป็นเงินแสนขึ้นมาแล้วค่ะ คนที่เป็นเงินต้นไม่ได้เยอะมากเนี่ย มันก็เลยจะทำให้ดูไม่ค่อยน่าสนใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือผลตอบแทนเดียวกัน อันนี้ระวังที่จะถูกตัวเลขหลอกนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นการคำนวณทางการเงินแบบง่ายๆนะคะ เอามาให้ดูว่าโอเคเราจะเก็บเงินยังไง มันมีพลังสามเรื่องที่เราต้องเข้าใจเนาะ เดี๋ยวตอนหน้าจะพาไปคุยเรื่องของการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินกันว่าจะเก็บไว้ที่ไหนดีนะคะ แล้วก็การเก็บเงินตรงนี้ไอเดียมันคืออะไรนะคะ คุณจะค่อยๆไล่ไปตามพีระมิดทางการเงินละค่ะ เนื้อหาซีรีส์นี้จะพยายามไล่ไปตามพีระมิดทางการเงิน แต่จะพยายามไม่ให้เป็นวิชาการมากเกินไปนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อ เดี๋ยวจะไล่ไปตามเนื้อหาเหล่านี้ละค่ะ ค่อยๆพูดไปวันละนิดวันละหน่อย ทุกคนก็ค่อยๆทยอยดูวันละนิดวันละหน่อยละกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ และทำให้ทุกคนเนี่ยมีการเงินที่แข็งแรงมากขึ้น ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ ชอบมากๆที่ทุกคนอ่ะทิ้งคำถามเอาไว้นะคะ คุณจะได้รู้ว่าทุกคนมีคำถามเรื่องอะไร ยังมีสงสัยเรื่องอะไรอยู่บ้าง จะได้ทำเนื้อหาต่างๆมาตอบโจทย์ตอบปัญหาของทุกท่านนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีการเงินที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เราจะได้มีอิสรภาพทางการเงินไปด้วยกันนั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe แล้วก็แชร์เนื้อหาให้คนรอบข้างทุกคนได้ดูกันบ้างนะคะ เราจะได้มีคนรอบข้างที่มีการเงินแข็งแรงด้วย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ